สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวงกับหมอโบนะคะหมอโบดูดวงสื่อไพ่ Bowtarot ค่ะ มาค่ะ มาถึงเดือนมิถุนายนนะคะ สองห้าหกหก นะ อ่าเป็นการดูดวงทำนายเออเป็นการทำนายดวงรายเดือนนะคะ ของทุกๆเดือนค่ะนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปนะ แล้วก็เดือนที่ผ่านๆมาเป็นยังไงกันบ้างคะทุกคน นะคอมเมนต์มาพูดคุยกับโบได้นะคะ เดี๋ยวโบจะเข้าไปตอบทุกทุกคนเลย เข้าไปอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะคะอ่าเป็นเพื่อนกันเนาะ แล้วก็ทีนี้เดี๋ยวเรามาดู การงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะอ่ะเริ่มจากเรื่องของการงานก่อนเลยเนาะ การงาน ชาวราศีตุล เป็นเช่นไรบ้าง นะคะ การงานอะดูไปพร้อมกัน การงานช่วงนี้หนัก ค่ะ ต้องสู้ต้องลุยต้องทนต้องฮึดแล้วฮึดอีกต้องแกร่ง แข็งทนเลยล่ะค่ะ คือมันเป็นช่วงของการผจญภัย บางคนได้สมัครงานใหม่แล้วต้องเรียนรู้ที่ใหม่ๆแบบใหม่ๆ แล้วงานมันหนักมาก นะแต่มันจะผ่านไปได้อยู่ค่ะ แต่ว่าเดือนนี้บอกเลยว่าหนัก นะคะ แล้วคุณก็เป็นคนที่แกร่งอยู่เหมือนกันนะในเดือนนี้ นะคะ โอ้ยื้อยุดฉุดกระชาก มีการแข่งขันกันในองค์กรในคนในที่ทำงาน ต่างคนต่างอยากได้ดี ต่างคนต่าง ต้องได้ผลงาน นะคะ เป็นช่วงของการแข่งขัน แล้วก็จะมีใครบางคนในที่ทำงานอยากอยากจะมาแข่งกับคุณ อยากจะได้ดีไปกว่าคุณนะคะ อันนี้ต้องระวังมีปัญหากันนะคะ นะหรืออาจจะร่วมทีมได้เราเองได้ร่วมทีมกับเพื่อนหลายๆคนแบบนี้ก็ได้ค่ะ แล้วร่วมกันแข่งขันกันกับคนในบริษัทนั้นๆ แบบนี้ก็ได้ หรือสำหรับพ่อค้าแม่ค้าอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีโอกาสที่จะได้ คือมันเป็นช่วงของการแข่งขันการขายใครเร็วใครได้นะคะ ช่วงนี้เนาะ โอ้โหทำไมชาวราศีตุล ต้องเป็นอะไรที่ ทำอะไรเสี่ยงๆอยู่เหมือนกันเนาะช่วงนี้มีเกณฑ์การเดินทาง หรือ งานที่มันท้าทายมากๆเลยสำหรับคุณนะคะในช่วงนี้ เหนื่อย แต่ให้เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เข้าไว้นะคะ เขาจะเอ็นดู จริงๆชาวราศีตุลเนี่ย ผู้ใหญ่รักเอ็นดูนารีอุปถัมภ์อยู่แล้วนะ นะคะ ก็ไปไหว้เทพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงแล้วกันนะคะ เนี่ยช่วงนี้มีเกณฑ์การเดินทาง หรือสำหรับใครนะคะที่เกี่ยวข้องกับต่างชาติต่างแดนต่างประเทศนะ ก็ปังนะคะ บอกเลยว่าปังในเดือนนี้ เป็นอะไรที่ใหม่มากๆเลยสำหรับชาวราศีตุลบางคนได้เริ่มงานใหม่ หรือทำสิ่งใหม่ๆ หรือ เห็นการเห็นช่องทางการ ขยับขยายธุรกิจหาช่องทางการหาเงินใหม่ๆอะไรแบบนี้ค่ะจะต้องเรียนรู้จะต้องฮึดต้องสู้อีกอยู่ต้องไปดูเดือนหน้าค่ะเรื่องของการงานราศีตุลจะเป็นยังไงอีกต่อไปเพราะช่วงนี้เหมือนเป็นการตั้งไข่ที่มันบึกบันเอ่อต้องสมบุกสมบัน มากทีเดียวนะคะ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการเงินดูซิว่าไอ้มันจะสมกับที่เราทำงานหนักงานเหนื่อยมาขนาดนี้หรือเปล่า นะคะเรื่องของการเงินดูสิ การเงินโอ้โหหามาเหนื่อยมากๆเลยแต่อาจจะได้ครึ่งนึงบางทีก็อาจจะได้แบ่งสรรปันส่วนกับเพื่อนร่วมงานแบบนี้ค่ะคนละครึ่งอย่างนี้ก็ได้หรือหามาเหนื่อยมากๆเลยทำงานเต็มร้อยแต่ได้มาแบบสามสิบ สี่สิบอะไรแบบนี้ค่ะ นะคะดูสิเป็นไพ่พระพระไม่สนใจรักโลภโกรธหลงอยู่แล้วแต่ว่าชาวราศีตุลไม่มีเงินมากหรือว่าไม่ได้ร่ำรวยอู้ฟู่หรูหรามากในช่วงเดือนนี้นะคะแต่ก็อยู่ได้ไปไหนมาไหนไม่ตกอับค่ะเพราะเป็นไพ่พระขึ้นมาพระไม่ได้มีเงินเป็นของตัวเองในไพ่นะคะไม่ได้มีเงินเป็นของตัวเองแต่ไปไหนมาไหนมักจะมีคนช่วยเหลือมักจะมีคน ถวายปัจจัยต่างๆให้นะคะนี่แต่ว่าคุณก็เป็นคนมั่นใจในตัวเองมากนะ นะหรือบางคนอาจจะได้ใช้จ่ายไปกับการบำรุงตัวเองนะคะทำให้ตัวเองดูดีขึ้นนะหน้าตาโดดเด่นเนี่ยนะคะบางคนอยากลงทุนทำธุรกิจต่างๆนะคะให้เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่เข้าไว้เลยค่ะที่เป็นผู้หญิงนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงขาวอวบหรือถ้าเกิดไปไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ผู้หญิงค่ะจะได้ให้ท่านช่วยเหลือนะคะดูดูแล้วเนี่ยการเงินยังไม่ได้แย่ไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีมากถือว่าไปเรื่อยๆหรือถ้ามีปัญหาต้องการเงินหรืออะไรแบบนี้ค่ะหรือจะกู้ยืมเงินหรืออะไรก็ตามให้เข้าหาผู้หญิงเข้าไว้นะคะช่วงนี้ นารีอุปถัมภ์ นะคะ อ่ะพักเรื่องงานเรื่องเงินไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของความรักกันบ้าง ความรักชาวราศีตุล เป็นยังไงบ้าง คนที่มีคู่นะคะ คนมีคู่ ว้าว หวานแหววกันเหลือเกินค่ะบางคนอาจจะได้แต่งงานบางคนให้ผู้หลักผู้ใหญ่มาพูดคุยแล้วบางคนถึงงานมั่นบางคนได้พูดคุยกันค่ะว่า เราจะก้าวไปด้วยกันนะสร้างครอบครัวด้วยกันนะเราจะมีอะไรร่วมกันนะนะคะหรือแม้แต่บางคน คบกันมาสักพักแล้ว พาไปเปิดตัวกับผู้หลักผู้ใหญ่พาออกสังคมค่ะโอ้โหเตรียมตัวไว้เลยนะคะสำหรับใครนะที่ อยู่ในราศีตุลหรือเป็นแฟนของคนราศีตุลนะคะแต่ทำไมคุณเครียดกับเรื่องราวเก่าๆเดิมๆจังเลยอะเรื่องราวเก่าๆเดิมๆที่พูดคุยกันมาแล้วมันไม่ไม่ได้ดั่งใจสักทีหรือเรื่องปัจจัยอื่นๆที่มาทำให้ความรักมันอาจจะยังไม่ได้หวานแหววเต็มที่ก็ได้ค่ะมีโกรธงอนกันอ่าเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองคุยกันแบบงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งนะคะเป็นคู่ๆไปเลยเนี่ยเครียดกับเรื่องราวเก่าๆเดิมๆมองว่าเดือนนี้นะ มีแต่เรื่องเก่าๆที่จะขุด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 แล้วมาทำให้มีปัญหากันนะคะ ชาวราศีตุลต้องระวังเรื่องนี้ เรื่องเก่าๆอะไร บางทีชาวราศีตุลอาจจะนอกลู่นอกทางก็ได้ หรือคุณพบเห็นแฟนของคุณ นอกลู่นอกทาง มันก็เลยคิดย้ำคิดย้ำทำแต่เรื่องราวเก่าๆเดิมๆ แล้วก็ไม่จบไม่สิ้น ก็เลยพันจะมีปัญหา นี่ดีไม่ดี บางทีนะ อยากให้มันจบเรื่องนี้แล้ว อยากให้มันจบเรื่องคาราคาซังปัญหาเก่าๆเดิมๆเนี่ย พาเปิดตัวเลย อะไรแบบนี้ค่ะ แก้ปัญหาด้วยแบบนี้นะ นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคนโสดกันบ้าง คนมีคู่แล้วก็ต้องดูคนโสดเนาะ อ่ะ ความรักคนโสดเป็นยังไง ความรักยังคงตันอยู่ค่ะ ต้องการนะ ต้องการใครสักคนนะคะ แต่ถามว่าจะเจอคนที่ถูกใจหรือยัง มองว่ายัง แต่ต้องไปดูใบต่อไปนะคะ แต่คุณมีโอกาสนะคะ คุณมีโอกาสที่จะ เผยรูปร่างอันหล่อเหลาอันหน้าตาสวยงามของคุณเนี่ยให้สังคมได้รับรู้นะคะ มองว่าได้เปิดตัวมากขึ้น ได้ไปสังคมคนเยอะๆมากขึ้น หรือมันมีโอกาสที่จะเห็นใครคนอื่นๆมากขึ้น เพียงแค่คุณยังจะเอ่ออาจจะยังไม่ได้เจอคนที่ถูกใจแค่นั้นเองนะ ดูสิ พร้อมเปิดประตูรับเลย คืออยากได้ใครสักคนมาแหละนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่ถูกใจเท่านั้นเองนะ ค่อนข้างที่จะ หา หาคนที่ต้องตรงสเปคเราเท่านั้น ถ้าไม่ตรงก็ไม่เอา เพราะคุณค่อนข้างที่จะ หัวศิลปินอยู่เหมือนกันนะคะ ช่วงนี้ คิดเยอะวางแผนเยอะว่าต้องเป็นคนลักษณะนี้ สูงแบบนี้ต้องวาดผับวาดวาดฝันไว้เยอะอยู่เหมือนกัน นี่เป็นไพ่ของ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ สำหรับบางคนความสัมพันธ์ที่ยังไม่จบไม่สิ้นกับคนเก่าๆเดิมๆ ที่มันจะออกก็ไม่ได้จะอยู่ไปก็หายใจลำบากเหลือเกินแบบนี้ค่ะ ต้องให้เวลาตัวเองแล้วก็อยู่กับตัวเองให้มากๆก่อนนะคะ หรือหาเวลาไปท่องเที่ยวอะไรกับเพื่อนก็ได้เพื่อจะให้จะให้ลืมคนเก่าๆเดิมๆนะ ไม่อย่างนั้นนะคะ โอ้โหคาราคาซังจิตใจวาวุ่น เนาะ ทีนี้นะคะ ความรักไปแล้ว เรามาดูเรื่องสุขภาพกันบ้างค่ะ สุขภาพเดี๋ยวต่อไปจะเป็น เสริมดวงนะคะ เดือนนี้จะเสริมแบบไหน จะทำยังไงถึงจะทำให้ดวงดีดวงเฮงดวงปังนะ โอเค สุขภาพเป็นเช่นไรบ้าง สุขภาพมองว่า รู้สึกว่าจิตใจมันจะจะ มันจะอยู่ง่ายสบาย มันไม่ทุกข์อะไรมากอะค่ะ หลังจากนี้ แล้วก็จะเปลี่ยนตัวเองก็ได้ค่ะ คือเปลี่ยนความคิดตัวเอง เปลี่ยนสังคม เปลี่ยนใหม่หมดเลยที่มันไม่อยากจะเครียดแล้ว อะไรแบบนี้ ก็เลยต้องทำให้คุณ ช่วงปลาย ช่วงต้นเดือนเนี่ย งานหนักงานเหนื่อยทุกอย่างเลย ไม่ว่าจะเป็นความรักการงานการเงิน ทุกอย่างเลยช่วงของต้นเดือนนี่จะหนัก แต่พอหลัง ปลายเดือนไปแล้วอะค่ะ กลางเดือนถึงปลายเดือนไปแล้วชีวิตคุณค่อนข้างที่จะดีมากนี่ไงเห็นไหมการเริ่มต้นใหม่การจุดเทียนคือการเริ่มต้นใหม่แล้วคุณเป็นคนเก่งแกร่งด้วยนะแล้วให้ระวังฟืนไฟนะคะ ฟืนไฟน้ำร้อนลวกไฟ ลวกไฟอะไรเกี่ยวกับไฟเนี่ยค่ะชอบทำอะไรเสี่ยงๆนะคะสายตาด้วยนะคะตาแบบ เวียนหัวอย่างนี้ก็ได้หรือบางคนอาจจะไปทำศัลยกรรมก็ได้นะคะเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไปทำจมูกไปทำหน้าอะไรต่างๆเนี่ยค่ะ นะคะเพราะเป็นไพ่ของการทำศัลยกรรมเนาะ อ่ะทีนี้ เรามาดูเรื่องของการเสริมดวงกันบ้าง เสริมดวงยังไงสิถึงจะทำให้ เฮงให้ปังหรือถ้ามันติดขัดก็ติดขัดน้อยลงนะคะ ดูไปพร้อมกันนะ เป็นไพ่ของการก้าวกระโดดนะคะชาวราศีตุลเนี่ยคนอื่น ถ้าเป็นคนอื่นนะคือถ้าเขาจะจะรวยหรือจะดีหรือจะอะไรต่างๆเนี่ยเขาจะแบบแบบ ไปแล้วไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเลย คือของเราเนี่ยไม่เหนื่อยไม่หนักไม่เสี่ยงก่อน ถึงจะ ถึงจะดีอะไรแบบนี้ค่ะคือมันเป็นไพ่ของการที่จะก้าวไปดีๆก็ไม่นะ มันต้องกระโดดอะค่ะ ฉะนั้นชาวราศีตุลถ้าอยากให้ชีวิตเปลี่ยนแปลงต้องเปลี่ยน เปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนทุกสิ่งเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนงานเปลี่ยนสังคมเปลี่ยนอะไรที่มันแบบพลิกไปเลยนะคะไม่ใช่ค่อยๆเปลี่ยนหรือค่อยๆขยับไม่ใช่นะต้องเปลี่ยนเลยไม่อย่างนั้นจะอยู่เหมือนเดิม นะคะ อ่ะโอ้โหเป็นไพ่ของโชคลาภนะคะ ในช่วงเดือนนี้มองว่า อาไปไหว้ อาศาสตร์จีนก็ได้ค่ะของมังกรหรือปีเสียหรืออะไรก็ได้บูชาไปนะคะหรือ ไปไหว้พญานาคก็ได้นะคะมองว่าจะมีโชคลาภนะดูสิอย่าหวังพึ่งพึ่งให้ใครมาช่วยเหลืออย่าไปหวังให้ใครมาช่วยเหลือคุณต้องช่วยเหลือตัวเองล้วนๆค่ะในเดือนนี้เพราะว่าคนที่ คุณคิดว่าเขาจะช่วยได้เขาก็ไม่ได้ช่วยอะไรขนาดนั้น นะ นะคะอ่ะนี่ไงแต่ยังไงยังไงแล้วแนะนำว่า ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นองค์ผู้หญิงหน่อยนะคะ เพราะผู้หญิงขึ้นมาเยอะมาก นะผู้หญิงขึ้นมาเยอะมาก นี่ไงคุณเป็นคนมีเสน่ห์วาจาเป็นทรัพย์พูดอะไรไปใครก็หลง อืม ฉะนั้น พึ่งพาตัวเองค่ะพึ่งพาตัวเองอยากขายอะไรก็ขายด้วยปากของตัวเองเพราะคุณมีเสน่ห์อยู่แล้วนะคะแล้วก็ไปไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงอย่างที่บอกไปเนาะไปทำก่อนนะคะดวงถึงจะพลิก ดีขึ้นนะโอเคสำหรับชาวราศีตุลนะคะก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับใครนะคะที่อยากจะดูดวงส่วนตัวนะคะก็ติดต่อมาที่รายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะโอเคค่ะคลิปนี้หมอโบต้องขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีค่ะ